ถ้าเด็กได้ดื่มน้ำสะอาด คุณภาพชีวิตของเด็กก็จะดีขึ้นนะคะ คุณภาพชีวิตของครูก็ดีขึ้น และที่สำคัญก็คือเงินที่เราต้องไปซื้อน้ำเป็นแพ็คเป็นถังมาให้เด็กดื่มเนี่ยเราลดค่าใช้จ่ายลง ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณมากเลยที่ดูแลให้เรานะคะ
โครงการน้ำดื่มสะอาดเพื่อน้อง
น้ำดื่มสะอาด เพื่อน้อง
เพราะเราเชื่อว่าน้ำมีความสำคัญกับทุกคนที่เราต้องร่วมมือกันเพื่อสร้างความเข้าใจในการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ จากโรงเรียนโดยรอบชุมชนใกล้โรงงาน
เรามีศักยภาพที่จะปรับปรุง พื้นฐานเดิมของเครื่องทำน้ำดื่มอยู่แล้ว แล้วก็มีการทดสอบทั้งในเรื่องของ คุณภาพที่ได้ตามมาตรฐานของ ออ ยอ
เพื่อคืนน้ำดื่มสะอาดให้น้อง เพราะเราเชื่อว่าคุณภาพชีวิตและสุขภาพที่ดี คือจุดเริ่มต้นของทุกชุมชน ไทยเบฟเชื่อว่าการลงมือทำคือการร่วมมือกันระหว่างเจ้าหน้าที่ โรงงาน และคนในชุมชน เป็นเหมือนแรงผลักดันให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง และสามารถพึ่งพาตนเองได้ เพื่อสร้างประโยชน์ให้สังคมได้อย่างยั่งยืน เพราะน้ำเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไทยเบฟร่วมสร้างสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน บริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน